อ่ะพี่เดเขาแจ้งหมายมาแล้วนะทนายคลายทุกข์ของฉันพี่เดชาพี่เดเนี่ยเขารับนะเขารับเป็นน่าจะเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายนะให้คุณหมอเกศนะสวนางฟ้านะสวยๆคุณหมอเกศเขาบอกว่าหมายด่วนวันที่12กรกฎาคม67วันนี้แหละเวลา 1 ทุ่มที่สำนักงานทนายเดชารามอินทรา 52/1 เดี๋ยวกองทัพสื่อไป นะไม่รู้อาจารย์ออสไปด้วยไหมนะเขาบอกว่าหมอเกศสวนางฟ้าจะตอบทุกประเด็นคำถามปมเกี่ยวกับเรื่องของปริญญาเอก โต้อย่าหลงเชื่อโซเชียลกล่าวหาปริญญาห้องแถว ยืนยันทุกความจริงกับทนายเดชากิติวิทยานันท์และอาจารย์ที่ปรึกษามหาวิทยาลัย พร้อมหลักฐานสำคัญที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนพร้อมจ่อฟ้องประเด็นบิดเบือนหมิ่นทุกกรณี เคลียร์ทุกประเด็นม้วนเดียวจบ เธออย่าไปว่าเขาคือจริงๆอ่ะ มันก็จะมีเงื่อนไขในแต่ละมหาวิทยาลัยเนาะ ใครจบปริญญาเอกในไทยเนี่ยถึงแม้จะได้รับปริญญาเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ คือ ไม่เหมือนกันแต่ละหลักสูตรไม่เหมือนกันอย่างหลักสูตร IT หรือนวัตกรรมเทคโนโลยีอ่ะ ก็ถูกบังคับให้จะต้องตีพิมพ์ในระดับ Scopus หรือ International แต่บางทีสังคมศาสตร์เอยอะไรเอยเขาตีในระดับ TCI ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ปริญญาเอกในเมืองไทยเนี่ยบางทีก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยก็ต้องไปดูเนาะว่าของทางคุณหมอเกศเนี่ยเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยเขาอะเป็นยังไงแต่ประเด็นนั้นก็คือว่ามหาวิทยาลัยอะมันได้รับ การรับรอง มาตรฐานจากที่ไหนบ้างแล้วมาตรฐานนั้นเนี่ยนะมัน certify กับ ประเทศเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ วุฒิมันจบมาได้มันใช้ทำงานได้ไหมมันใช้รับรองนู่นนี่นั่นอะไรได้หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกเนาะว่าทางคุณหมอเกศเขาปรึกษาหารือกับกกต.ไปแล้วล่ะ ตั้งแต่เขาจะเขียนลงไป ใน การแนะนำตัวของเขาอ่ะก็เดี๋ยวไปดูนะว่าตอน 1 ทุ่มเนี่ยจะมีประเด็นอะไรใดๆบ้างต้องดูนะว่าใครไปถามบ้างนะอาจารย์ออสไปไหมคะ